ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ลูกยิงยอดเยี่ยมของนักฟุตซอลเทวดาเฝ้าเก่าอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับ 10 ภาพมาลูกถลาเข้าไปยังไม่ทันได้พากรบกวนฝากเอา replay มาให้ดูทีพี่จะได้เข้าใจดูครับพี่เขาแปลจากฝั่งไทยข้ามไปลาวแบบไร้ด่านตรวจพุ่งพรวดเข้าไปเลย อันดับ 9 บอลอยู่กับเท้าตักเข้าในหันไหล่กระทบตกไปที่บอลกระโดดเข้าประตูเฮ้ยไหล่ก็ใช้ยิงได้หรือวะพี่ดูอีกทีฮะงัดให้มานึกว่าจะมงแต่มันธรรมดาฟ้าไม่จำต้องทำแบบนี้นี่สิที่จะได้เป็นตำนาน อันดับ 8 เพื่อนยิงติดแกบอกไอ้ทิศดูกูไว้แล้วไปแบบง่ายๆแย่งไม่ได้สักคนจนปัญญาเหมือนมาคนละโลกและก็เละเป็นโจ๊กในที่สุดโอ้โหดูสิครับสมองและตีนประสานงานจัดการลากเลื้อยเอื้อยอิงยิงธรรมดาโกได้แต่หันหน้าดูบอกกูอึ้งตั้งแต่มึงกระดกบอลแล้ว อันดับ 7 เสด็จตรงกลางเปลี่ยนทางไปซ้ายรีบจ่ายให้พี่เกาซัดเขย่าโลกโกโยกบอกรับไม่ทันกูไม่ใช่ทศกัณฐ์นะไอ้เฮียดูภาพช้าครับไหลมาให้ใช้ตีนจับให้มั่นตันด้วยซ้ายพุ่งหายเข้าสามเหลี่ยมความเหี้ยมนี่ให้เต็ม 10 เลยพี่ อันดับ 6 มาถึงกระดกหลบโกแล้วโชว์ซัดงัดอย่างโหดยิงอย่างเหี้ยมเยี่ยมเหลือเกินครับพี่คันคันพ่อมึงสิเกาดูครับมาง่ายๆหลบซะโกโง่โชว์ท่ามหัศจรรย์นี่มันศิลปะทางฟุตบอลชัดๆเลยนะครับเนี่ย อันดับ 5 มาถึงตะบึงยิงวิ่งเลียดพื้นแค่ยืนตอกส้นบอลก็พ้นเส้นเข้าไปคว้าชัยได้สำเร็จครับดูอีกทีครับไหวพริบโคตรไวใช้ส้นตีนดักหักที่ทางพางเป็นประตูที่ดูไม่ค่อยจะทันเลยฮะแม่งไวมาก อันดับ 4 กระดกข้ามหัวไปทีแล้วมีหม่งขนงงทั้งสนามร้องถามไอ้นี่มันเป็นใครเยี่ยวมันสีอะไรวะเนี่ยเทพเกินดูครับกระดกข้ามหัวเอาตัวไม่รอดจอดเพียงแค่นี้ให้เขาย่ำยีด้วยลีลาที่พาตะลึงครับสุดยอดกล้วยทอด2ถุงจริงๆ อันดับ 3 ไหลมาให้ใช้ส้นตีนยิงวิ่งโค้งเข้าประตูตามไม่ได้ดูแต่มึงยิงได้ยังไงวะพี่เอ๋ยดูภาพช้าครับไหลมาไม่ต้องจับแค่ขยับขาขึ้นฟ้าบอลก็ถลาลมจมตะข่ายตายแบบอนาถ อันดับ 2 โยนเข้ามาอ้าอกรับปรับบอลให้สะดวกกระซวกแบบตีลังกานี่กูนึกว่าซ้อมนะเนี่ยโหดที่เฮียเลยพี่ดูอีกทีครับยืดอกไม่ต้องพกถุงมุงมอเตอร์ไซค์อากาศปาดขาตีลังกายิงวิ่งแสกหน้านี่ต้องพาไปยันฮีเลยแก้ใหม่หมด อันดับหนึ่งนี่ผมไม่รู้จะพากยังไงดีลูกนี้มันเทพเกินไปหมุนยังไงให้ได้แบบนี้วะเนี่ยเฮียทำคลิปสอน YouTube ทีดูครับเดินเข้าไปใช้ตีนงัดแล้วหมุนรอบหนึ่งจึงปล่อยบอลลอยละลิ้วปลิวเข้าประตูดูยังไงก็สุดยอดพระเจ้าจอร์จยังต้องกราบไหว้ และนี่คือขอบสนาม Top 10 หากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยดูฟุตบอล .com ครบทุกลีกฉีกทุกแนวดูได้แล้วทั้งไลน์ Facebook เว็บไซต์สบายใจตลอด 24 ชั่วโมง และกลับมาพบกับขอบสนาม Top 10 ทุกวันเวลา 11 โมงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ